ได้นำการ
ป้าไปไหนไม่นอนแล้วใช่
วิเคร
อยู่กับลูกทุกวันนะ
มารวมอยู่กับเสื้อฮาวาย
นี่ดูอาชาติ
ปะทะ เรื่อง
ทำหน้าดีๆก่อน
ทั้งสองฝ่าย
ทำหน้าดีๆก่อนทำหน้าดีๆก่อน
ระเบิด
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ
การ dogfight ระหว่างอุลตร้าแมน
อาชาติ
TVF Avenger
เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มดิก็ยิ้ม ยิ้มอะไรอ่ะ
คาดว่า
ปิดทีวีก่อน
ถ้ำ
ดิก็ยิ้มยิ้มอะไรอ่ะ
ขึ้นและโดย
ยิ้มอะไร
มนุษย์ทุกคนจะนำ
อย่าให้คุณเขาเห็นแสงทีวี
มาทำเป็นหอกเพื่อ
อ๋อ ยิ้มอะไรอ่ะ ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร แล้วมันคิ้วขมวดกันนะ ฮะ หลับกลางอากาศ หลับกลางอากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมอะลูกหืม
ยิ้มใหญ่เลยคนสวยยิ้มเมื่อกี้ยิ้ม
ยิ้มเหรอคะ
ยิ้มเมื่อกี้ยิ้มยิ้มนิดหน่อยนะคะยิ้มนิดหน่อย ยิ้มนิดหน่อยนะคะ นี่นิดหน่อยนะคะ มีแต่คนหลงรักนช่าแล้วนะคะ ยิ้มนิดหน่อยนะคะหลงรักนช่านะคะ
หลงรักไหมคะ
อะไรเนี่ยคือจะอื้อหรือจะยังไงเนี่ยบอกดิ ยังไงต้องการอะไรต้องการอะไรลูกจะเอาอะไรเอาหนูคุยอะไรตอนนี้
คุยอะไร บอกพี่ๆที่คุยอะไร
คุยอะไร คุยอะไรกัน คุยอะไร
เบ่งเออ
คืออะไรเนี่ย
พี่ๆบอกเบ่งเออ
กำลังอึอะอึอะนี่คืออะไร อือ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 เนี่ยคืออะไร
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อือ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 นี่คืออะไร ฮะ
สี่ห้า
ลง
หก
ว่า
เอ้ย
อาบน้ำ
ได้เลยครับ
ไปอาบน้ำมาคะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรคืออะไรคืออะไร หนูคืออะไรหนูอ่ะหนูคืออะไร บ่นบ่นอะไรไม่ใช่บ่นคือลักษณะว่า กำลังแบบเพิ่งกินนมเสร็จกำลังแบบอึดอัด อุอะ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 อยู่เนี่ย
<laughs> พี่ให้เขาเลยยังอ่ะ
คำรามคำราม คำรามอ่ะเลยสักหน่อยเลยสักหน่อยอ่ะเลยโชว์พี่ๆดิเลยโชว์พี่ๆดิเลยโชว์พี่ๆดิ เลยโชว์พี่ๆดิ เลยโชว์ดิ ห้องแขกป้าป่าพาเดินเหรอ พาดบ่าเลย พาดบ่าเลยโอเคแป๊บนึงขอให้ปรับ กำลังจูนอยู่ กับแพรวพราวมากๆครับ คุณพ่อหล่อคุณพ่อไม่ไหวแล้วตอนนี้ หมดสภาพแล้ว คนต่อไปมาเลยค่ะแผลยังไม่หายเลยนะครับ ร้องเก่งไหมคะ ก็ร้องเป็นรอบๆเนาะไม่ได้ร้องบ่อยๆตอนนี้จะร้องแล้วเพราะตอนนี้กำลังอึดอัด เอางี้ดีกว่า เราไปเดินกันหนึ่งรอบไหมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไปเดินที่ไหน
ไปเดินเล่นกันหนึ่งรอบแล้วค่อยกลับมาเนาะโอเคไหม โอเคไหมฮู ฮู อู้ เด็กอู้สวัสดีพี่ๆกันค่ะสวัสดีค่ะโอ้มีคนส่งของขวัญให้ด้วยขอบคุณนะครับ ของขวัญให้นชาด้วยเมื่อกี้นชากดอดดูเมื่อกี้มีของขวัญให้นชาด้วย นชาดูดิ มีคนของขวัญให้นชาด้วยนชา ลูกชายต้องมาแล้วค่ะ ให้เจเจเขาโตหน่อยตอนนี้เจเจยัง ไม่ชอบท่านี้ไม่ชอบท่านี้ไม่ชอบท่านี้อ่ะท่านี้อ่ะ ท่านี้อ่ะ
832 6 4 8 2 0 6 7 8 2 2 6 2
ท่านี้อ่ะอึดอัดอึดอัดอึดอัด อุ้มพ่อก็ดูอุ้มชิวมากไม่เหมือนตอนเราอุ้มลูกเราเลย เป็นกำลังใจ เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้หลับ นอนครับนอนครับนอนนอน นอนดีนอนดี ไอ้แบบ อะไรเราบอกบอกอะไรเรา บอกบอกอะไรเรา บอกบอกอะไรเรา โอ้เอาดูไงจะให้พี่ทำอะไรเนี่ย
คุยไปสิคุยไปก่อน เดี๋ยวจะ
อ้าว
จะให้โปร cushion ไงยังเหลือเบอร์1กับเบอร์3
อ้าวก็จัดการสิจัดการ เอามานั่งนี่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 เอามานั่งนี่มา
ตอนนี้มันมีไหม กำลังเขียนอันนี้อยู่ว่ามัน
เขียนอะไร
สินค้ามันมีคนส่งตีคืนเพราะว่าเขาไม่รับปลายทางไง
อ๋อ อืม
80781 8 2 8 6 0
พ่อพาเดินเลย โอเคพาเดินพาเดิน พาเดินเอาไง เอาไงเดินไหม
เดินที่ไหนคะ
ตลับ
ไปเดินเล่นหน้าบ้านพ่อเลี้ยงเก่งคุณแม่นั่งทำงานอยู่
พ่อลูก เอาพาไปเดินด้วยกันไหมไปเดินด้วยกันไหมไปเดินด้วยกันไหม
พาไปด้วยเหรอ
ไปด้วยกันสิไป
เอา
ด้วยกันไปพาไปเดินไปไปเลยเป็นไลฟ์นอกสถานที่
น้องผมหนาปิดปลายทางค่ะแม่สั่งแล้วไม่ยอม
ไลฟ์นอกสถานที่เลย
จริงแล้วแบบ เป็นร้อยชิ้นน่ะพาต้องมานั่งรับเข้าเองอีกโอ้โหเหนื่อยแท้ชีวิต แม่ค้า
ทำท่าเลย
พาไปเดินหน้าบ้านอย่าลืมดูไลน์ แป๊บหนึ่งนะ ขอเบิ่งก่อน วันนี้เรามาให้โปร เปิดได้ยังไงมิลลี่ทำได้ปะมันดึงเข้ามาในไลฟ์ตอนนี้ได้ไหมล่ะแอดมินอะพาก็ไม่รู้ เพราะว่ามันต้องดึงก่อนไลฟ์ปะ ถ้าทำเอง นี่ ปิดปลายทางเลยค่ะแม่ขอคนรับจริงๆใช่ไหม นี่แม่คือแต่งตัวชิลเวอร์ นี่คุณพ่อ อุ้ยลูกไม่ค่อยได้ออกมาเดินข้างนอกเลยนะ
เดินพี่ก็พามาเดิน
เดินตอนไหน
เดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่โฮมออฟฟิศค่ะทุกคน
ชอบ
ตอนแรกจะทำเป็นออฟฟิศพอไปไปมามา อ่ะนอนที่นี่เลยละกัน
นี่นี่นี่เลย
<laughs>
<laughs> ไป ไปเดินเที่ยว
เดินเที่ยวเหรอคะ
เดินเที่ยวก่อน
ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายลูกให้ดูก่อนให้ดูหน้าผู้หญิงหรือผู้ชาย เหมือนผู้หญิงหรือ <laughs> แสบตาหรือเปล่าลูก
ไม่เคยโดนไม่ค่อยได้โดนแดด
น้องไม่ค่อยได้เดินแดด
โดนแดดบ้างตัวจะได้ไม่เหลืองค่ะ
มา ตัวจะได้ไหม หาอะไรคลุมหัวน้องหน่อยค่ะแม่ ร้อนอ่ะทุกคนตอนเนี้ย
ไม่ร้อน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 
หน้าเหมือนแบบนี้มาก
เดี๋ยวบอกร้อน แดดมันไม่มันเป็นเย็นแล้ว
ๆแดดตอนเย็นนี่ทุกคนแดดแบบ แดดอุ่นๆ <laughs> น้องน่ารักมากน้องกี่เดือนแล้ว ตอนนี้หัวปิวหมดแล้ว หัวปิวเวอร์ น้องเดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่งเพิ่งไม่กี่วันเดือนกับไม่กี่วัน แดดร่มลมตกแล้ว ใช่
นี่ดูดูหน้า
เข้าพามาเดินเงียบเลย
ชอบเที่ยว ชอบเที่ยวมากเวลาเดินข้างนอกนะไม่เคยร้องเลย ชอบเที่ยวชอบดู
ชอบมอง
ชอบแบบ ดูบรรยากาศชอบดูต้นไม้
พามาดูต้นไม้เหรอคะ
เนี่ยเขาชอบเห็นไหมดูดิเขาชอบเนี่ยดู ชอบ
นช่าตัวฟูมาก
โอ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่า
แฝดป้าป๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ยิ้มไหมยิ้ม
เอ้ย
ยิ้มไหมไม่ยิ้มเหรอลูก
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่ยิ้มพาดปาก
ไม่ยิ้มเลย
พาดปาก พาดปาก
หนุนไปละให้ดู พ่ออุ้ม กลับกล้องยังไงอ่ะ พลิกกล้องอ่ะ <laughs> ต้องซื้อบ้านใหม่ใช่แต่วันเนี้ยว่าจะไปดูบ้านใหม่แต่คุณพ่อตื่นสายค่ะ เลยไม่ได้ไปเลยใช่ไหมคะ เมื่อไหร่น้องจะเต้น TikTok ว่าจะเต้นเพลงที่เขาเล่นตื้อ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 ปังบังอะ ผักเบบีหัวโยกเลย บางคลิป ตาโตน่าชังมากค่ะลูก คุณแม่เดินคล่องแล้วไม่เจ็บแผลโอพาวเดินนานแล้ว ทรงผมเท่จริงๆ โมฮอคไหม โมฮอคไหมคะ
นะครับนะครับเดี๋ยวจะต้องโดนขีบแล้ว
หน้าสวยมากเดี๋ยวอีกไม่นานจะขีบผมน้องแหละ วันที่8น้องขาวไหมคะ
อ๋อ
แดงๆอยู่เลยตอนนี้ แต่ขาวนะแขนเขาขาวมากเลย แขนขาว <laughs> เหมือนทั้งสองคน เหมือนทั้งตรงคิ้วกับตาเหมือนพาวนี่เห็นไหมคิ้วกับตาเหมือนพาว แล้วก็จมูกปากเหมือนป๊าป๋า
เขามองเห็นแล้วยัง
ไว้ หาวอ่ะ ลองเอาฟิลเตอร์ออกตอนนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย
ตอนนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยจ้ะ ขอดูก่อน มีเอฟเฟกต์อะไรไหมเนี่ยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย ไม่มีฟิลเตอร์ค่ะ พร้อมมีคนที่สอง ยังเสีย ตากลมบล็อก
หลับยัง
ยัง
ฮะ หลับยัง
ไม่หลับตาแป๋วเลยค่ะ เหมือนทาคิ้วเลยอ่ะหนูคิ้วเข้มผมเยอะมากประคองหลังดีๆค่ะ
เขาบอกหรือว่าใครบอก
คนในไลฟ์บอกเด็กไม่ได้บอก จับคอด้วยค่ะ อยากเห็นพาวฟ้ามีลูกชาย โอ้โหพาวยังเจ็บแผลทุกคนใจเย็นๆนะ หน้าเข้มเหมือนคุณแม่ ใกล้หลับแล้วอะตาปรือๆอ่ะนช่าหนึ่งเด้อนช่าหนึ่งเด้อเดี๋ยววันนี้แม่ให้โปร cushion นะคะเพราะว่าเหลือแค่เบอร์01กับ03ทุกคนเวลามาไลฟ์จะได้โปรดีๆนะนช่าให้โปรเท่าไหร่แม่ๆดีคะวันนี้ ให้โปรเท่าไหร่คะ
น้าบอก เขาจะหลับแล้ว
นช่าให้โปรเท่าไหร่ดีคะ ใครใช้อยู่ cushion ใครใช้ cushion พาวฟ้าอยู่คะถือออกมาด้วยนะเนี่ย <laughs> ของก็ต้องขายลูกก็ต้องเลี้ยง ทำคอน้องดีๆหน่อย <laughs> cushion พาวฟ้า tie-in หน่อยค่ะลูก tie-in cushion พาวฟ้าหน่อย cushion พาวฟ้าวันนี้รับกี่บาทดีคะ วันนี้รับกี่บาทดีคะ
เออ
cushion ใช้ดีมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ห้ามหยุดเดิน ห้ามหยุดเดินเลยนะ
ฝนยังไม่ตกค่ะทุกคน
เดินไม่ได้เลยนะ เดินแล้วก็จะไม่พอใจเลย ต้องเดินตลอด
cushion ใช้ดีมากขอบคุณค่ะ
เดินตลอดเลย
อ่ะแม่แม่เอาไป ตอนนี้390เนาะ มันใกล้จะหมดแล้วนะคะพาวก็เลยอยากให้โปรจะได้หมดแล้วก็รอล็อตใหม่ไปพร้อมๆกัน สิ้นเดือน สิ้นเดือนไม่ใช่สิ้นเดือนนี้ด้วยนะสิ้นเดือนหน้านะคะ สิ้นเดือนหน้านะคะ
เวลาหาต้องปิดปากใช่ไหม
สิ้นเดือนหน้าถึงจะมีของขาย ตอนนี้มัน390นะคะ
ต้องปิดปาก
อะไรนะ
เออ เวลาหาอะไรก็จะปิดปาก
ปิดปากเหรอ
หาแล้วปิดปากเอา
อ๋อ
เพราะว่าเป็นกุลสตรีนะ เวลาหาจะปิดปากเพื่อแบบไม่ให้คนเห็นนะเอา
สู้ชีวิตเวอร์ มาละ
ไปแรงไป แรงไปแรงไป
ฮันน่ะ
แรงไปแรงไป
ตะกร้าลิปนะคะของร้าน290ปักหมุด290แป๊บหนึ่ง สบายใจไหมคะ
ไม่ใจได้เดินหนึ่งรอบ
<laughs> นาชาบอกหนึ่งเด้อสิ
หนึ่งเด้อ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 
โอ้ยมีคนส่งของขวัญให้เบบีด้วยค่ะ
หนึ่งเด้อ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 
เลย
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อเอ
โอ้ยส่งของขวัญเป็นหมีเต็มเลยหมี
เอเอ เอ ขอบคุณค่ะเอเอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ๆก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ CEO นชาบอกว่าวันนี้มาลดให้นะคะนชาเป็น CEO ใช่ไหม
CEO เบอร์หนึ่ง
CEO ไหมคะ CEO บอกให้ค่ะ ให้ค่ะ
ง่วงไง
ใครกดได้300 บาทกดเลย
CEO เริ่มง่วงแล้ว
นี่ CEO เริ่มง่วง โตไวจังเลย
จะไปโรงเรียนแล้ว
คุณแม่ก็ถือ
เตรียมพร้อมไปโรงเรียนแล้ว
โตไวแท้ อิจฉาคนได้ลดจังเลยสั่งเถอะทุกคนมันคุ้มมากผิว02หมดค่ะตอนนี้เหลือแต่03กับ01น้องดูเลี้ยงง่ายค่ะสั่งรีบจ่ายเงินเรียบร้อยขอบคุณนะคะ แล้วคุณพ่อจะมีโอกาสวางน้องบ้างไหมคะ เป็นสิวใช้ได้ค่ะเป็นสิวง่ายใช้ได้ค่ะเป็นสูตรอ่อนโยนเนาะทุกคน เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ก็ต้องถือด้วย insert tie in เวอร์ <laughs> ไม่มีผลไม้เลยแต่ต้องซื้อผลไม้มากินแต่แม่หิวอะไรก็ไม่รู้ น้องนช่าของเหลือแค่หลักร้อยทั้งสองเบอร์ไว้ ของใกล้จะหมดแล้วนะแม่
เฮ้ย
สำหรับ cushion นะคะจาก490เนาะ ไลฟ์นี้นะคะ300 บาทเอาไปเลย cushion ใช้ดีมากขอบคุณนะคะ ต้องหาซื้อในไลฟ์นี่แหละนี่คือนาทีทองละ อ่ะ ใช้ดีค่ะ ตุนไว้เยอะเลยคุยเก่งด้วย หลับไหม02ยังไม่มีเติมเลยค่ะ ลิปทาแล้วเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนสีนะคะ
อยากจะกินนม อ่ะ
02หมดแม่
ป้าป่าไม่มีนมให้กินนะคะ ไม่ต้องใส่นะคะเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่นะคะ no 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 ไม่มีนมค่ะ กินนมไม่ได้ค่ะ กินนมไม่ได้ค่ะ
ลิปก็ใช้ดีซื้อแบบเซ็ตคู่ไปเลยทุกคน เซ็ตคู่ไปเลยลิปอะ โตอีกหน่อย โดนพ่อพ่อฟัดแน่นะชา
มันก็ปัดไม่ยับแล้ว
คุยเก่งใช่ไหมคะ
เออ
คุยเก่งใช่ไหมคะ
อุ้ย เอออะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะออกซื้อกันหรือยังเขาถามซื้อกันหรือยัง
ซื้อกันหรือยังซื้อกันหรือยังนี่เซ็ตคู่นะคะ
เขาถามอะไรนะอะไรนะ กดสักทีสิคะบอกกดเลยค่ะ
เซ็ตคู่โอ้โหคุณแม่ขายของสุดๆนะ
กดเลยค่ะ เขาบอกใครอยากดูนช่าก็ช่วยกดด้วยนะคะ
01ต่างจาก02เยอะไหมแบบนิดนึงเดี๋ยวสวอชให้ดูวันนี้
นช่าไว้ผมตรงอะไรอ่ะ โอ้โห
ว้ายน้อง
ว่าแล้ว แอะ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 แล้วพอแอะเสร็จก็ทำท่าไง
ทำท่าตดเหรอ
ทำหน้าแบบ
น้องจะอึไหมเนี่ย
ทำหน้าแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
มอส
ไป
อ๋ออยู่นี่เหรอจะเอาเบอร์02อ่ะเอาตะกร้าไอ้ที่แต่งหน้าพาวอยู่ไหนอยู่ข้างล่างหรืออยู่บนห้องอ๋ออยู่นี่นี่ว่ะ
อะไร ไปเปลี่ยนเพื่อนก่อนดีกว่าน่าจะหนักแล้วล่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อุ่นๆแล้วเหรอ อุ่นๆแล้วเหรอเบบี ดูถุงเท้าเขาซะก่อนแฟชั่นนิต้ามาก
ไป เปลี่ยนกัน ไปเปลี่ยนก่อนไปเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อนไปเปลี่ยนก่อน
เบบีก็คือ เอาไปเปลี่ยนเพิร์ดกันนะคะเมื่อกี้ตดแล้วน่าจะอุอุด้วย ไม่ได้ตดอย่างเดียว
ตดสนั่น
ตดแล้วน่าจะอุอุด้วยนะคะ มาป่ายจะอยู่ตรงไหนคะ
ตดติดเนื้อ
สวัสดีค่ะทุกคน
นึกว่าโดน F16
01ขาวมากไหมเดี๋ยวทาให้ดู01อันนี้แบบนะอันนี้ไม่มีฟิลเตอร์เนาะพี่เนาะ
ไม่มีฟิลเตอร์
เดี๋ยวต้องไปหาทางแสงแดดเขาจะได้เห็นชัดๆนี่ อยู่กับพ่อระบบท้องนี่อยู่กับพี่คือน้องทุกทีเลยปะ
ใช่ เพราะว่าขยับตัวบ่อยไง เปลี่ยนท่าบ่อย
ให้ดู 01
ตดเฉยๆไม่มี
นี่
แค่ปล่อยพลังเฉยๆ
น้องนช่ากินนมแม่ล้วนไหมตอนนี้กินนมแม่อยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำนมพอมันมีเยอะน้ำนมเยอะ ก็เลยได้กินนมแม่ล้วนก็ไม่ขาวไหมไม่ขาวมาก เดี๋ยวทา 02ให้ดู
มามา มามา มายังไม่หลับยังไม่หลับยังได้นิดนึงยังได้นิดนึง
นี่02 ทุกคน 02 มันจะมีความเหลืองกว่า
ยังเติมถ่านอยู่ได้นิดนึง ยังได้นิดนึงอ่ะเร็วๆยังได้นิดนึงทุกคน ยังได้คุยกันอีกนิดนึงอ่ะ
ให้ดูก่อน ขาวเหลืองเบอร์02ค่ะแต่ว่าหมดนะคะ
อืมอืม
ให้ดูหน้าแม่อะเบอร์1กับเบอร์2ตอนนี้เบอร์2หมดแล้วนะคะเหลือแต่เบอร์1กับเบอร์3นะคะ
เป็นไงลูก อาการเป็นไงไหนบอกสิ อะไรนะลูก อะไรนะหนูว่าอะไรนะ
นชชาน่ารักเขาบอกงี้
บอกพี่ๆยังไม่ซื้ออีกเหรอคะ
พี่ๆคนละ1เด้อกดยัง
เขาคือก็เรียกนะครับพี่ๆบอกพี่ๆสิพี่ๆค่ะ พี่ๆค่ะ ตอนนี้พี่ๆต้องช่วยค่านมหนูนะคะ
อะไร
ค่านมหนูแพงนะคะ
ว่านมน้องแพงเหรอนมแม่ นี่ ลิป ทาแล้วแบบปากแห้งปากลอกอะไรอย่างเงี้ยคือช่วยได้เลยทันที
โอเคโอเค โอเคโอเคทาน
พาเป็นคนแบบ ผิวผสมค่ะแต่หน้ามันช่วงทีโซนเนาะแล้วก็หน้าแห้งพวกตรงอย่างเงี้ยตรงจมูกตรงอะไรเงี้ยคือน่าจะแห้งนะคะ ลิปก็เลิศนะทุกคนใช้แล้วปากนุ่มเลย เบอร์ 03
เอ๊ะ
เห็นไหม
ดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า เดี๋ยวชุดตั้งคอ ชุดตั้งคอ ชุดตั้งไม่เห็นชุดตั้งคอ
ต้องพลิกกล้อง
ชุดตั้งคอ เอามาตรงนี้เอา ชุดตั้งคอ
เหนื่อยนี่ไง
เห็นไหม
เห็น
โชว์ตั้งคอดิอันหนึ่งสองสามโชว์ตั้งคอพี่ๆดิหนึ่งสองสามอึ๊บ โชว์ นี่เป็นไงนี่เป็นไงเป็นไง เด็ก1 เดือนเป็นไง นี่เดือนหน้าเดินได้แล้ว นี่เป็นไง
เบอร์1ขาวเยอะค่ะถ้าผิวสองสีกดเบอร์3 นะคะเบอร์3
ไอ้ยะ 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 ไอ้ยะ
ผิวสองสีกดเบอร์03ค่ะ
ไม่ง่วงอ่ะง่วงมันเนี่ย ฮะ
ยังไม่ง่วง
ง่วงไหมลูก ง่วงไหม ไม่ง่วง ไอ้ยะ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 ต้องอาบน้ำอีกรอบใช่ไหม
ไม่เลยดิ เขาคอตั้ง
ต้องอาบน้ำอีกรอบใช่ไหม
02เข้าสิ้นเดือนเลยค่ะสิ้นเดือนหน้านะคะไม่ใช่เดือนนี้
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
สิ้นเดือนหน้าเลย
อาบน้ำอีกรอบใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ชอบไหมชอบตั้งคอ
ชอบเล่น
ชอบเนี่ยเดี๋ยว
ชอบเล่นค่ะ
มาเล่นกันเถอะมา
มาเล่นกันเถอะ เอา นอนตุงตุงดูดุงละนี่เบอร์1เบอร์2นะคะเบอร์3ให้ทาตรงไหนเดียวแม่ เนี่ยเบอร์3มันจะเข้ม มันจะก็เหลืองแต่ว่าเหลืองเข้มหน่อยนะคะเบอร์02เอ้ย03 03แบบผิวผู้ชายใช้ที่ไม่ได้ต้องการความขาวแต่อยากได้ความเนียน นะคะ1 2 3โอเคไหม1อันนี้เบอร์1เบอร์2นี่เบอร์3ค่ะ ใครได้300 บาทรีบกดเลย ราคาดีมากวันนี้แม่ขอ100 ออเดอร์ น้องดูเป็นเด็ก3 เดือนเลยค่ะน่ารักสวยมากเหมือนคุณแม่เลย น้องดูตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
นี่เป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยล่ะ
ใช้ดีมากค่ะหน้าออร่าพาวใช้เบอร์1กับ2ค่ะเบอร์1เนี่ยใช้เวลาไปงานเนาะเบอร์2แล้วเวลาชีวิตประจำวันมันก็จะได้แบบ ไม่ได้ความขาวมาก
นี่แพ็กเกจใหม่เป็นไงนะ
แพ็กเกจใหม่คล้ายเดิมแต่เป็น magnet
สีอะไร
แต่ยังไม่มาสีเดิม
อ่า
สีเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิม เซรั่มอะเซรั่มโปรเซรั่มเอาไหม เซรั่มเหมือนแบบให้ฟรีอะ เอาไปเลยฉ่ำๆนะคะใครอยากได้เซรั่มแบบผิว
เอาอะไรเอาอะไร เอาอะไร
เขาเรียกว่า
เอาอะไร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 
อยู่ไหนอะตะกร้าเซรั่ม
เอาอะไรเอาอะไร
เซรั่มเซใจ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาไปเลยนะคะราคานี้
จุ๊บไปไหนจุ๊บอะจุ๊บหนูไปไหนเอาจุ๊บหนูมาดิ
เงียบๆให้แบบเงียบๆนะคะ
ผมไปหยิบจุ๊บมาก่อนดิจุ๊บอะ
จำมั่มแล้วอะ อยากได้ครับ ข
โอ
องห้มดแล้ว
ทำไมแล้ว ทำไมแล้ว ทำไมแล้วทำไมอ่ะ ทำไมเป็นอะไร เป็นอะไร บอกที่เป็นอะไร ฮะ
หิวแล้วเนี่ย
ใครหิว
พี่พาวหิว
พี่เราอยู่
จะกินอะไร
เราอยู่
เอาอะไร
มันมีอะไรกินอ่ะกินมาม่าได้ไหมอยากกินมาม่าอีกแล้วแต่มันไม่มีไข่อะมอส
เอา เอา
ไม่มีใครเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินได้ไหม
<laughs> แล้ววันนี้มันมีอะไรกินมันไม่มีอะไรกินอะดิ
ฟังเลยลูก
สั่งยังไงล่ะไลฟ์อยู่ในมือถือ
พรุ่งนี้สั่ง
กินนมไปก่อนเอานมก่อน
บอกแม่บอกลูกกินนม
กินนมก่อน
บอกแม่ให้กินนม
เอาดีน่าไปก่อนนะ
ฮะ
เออนมไปก่อนดีหน้าไปก่อน
ของสีค่ะมาแล้วแฟนมอสมาแล้ว
บอกเราก่อนเรา
รอก่อน มีอะไรที่คนท้องใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างในร้านพาวเลยค่ะเพราะว่าพาวก็ใช้ตอนท้องเองทุกสินค้า ตอนนี้ปักเซรั่มอยู่นะแม่ใครกด02ใจไว้ก็คือ กด2ชิ้นเนาะ กดโปร1+1นะคะกดโปร1+1
วันเสาร์ยังมีเสียงเจียอยู่เหรอ
จิ้มเลยเพื่อนนะชาใช่โอ้ยทำไมนะชานอนอย่างนั้นนะลูก02หมดค่ะแม่แม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะเติมให้นิดหน่อยแบบหลักสิบนะคะ
นอนดูวิวนอนดูวิว นอนดูวิวด้วยกัน
นอนดูวิวเหรอลูก
นอนดูวิว
นอนดูวิวเหรอคะ
ชอบดูวิว
นอนดูวิวกับป้าป๋าเหรอคะ
ดูวิว โอเคนี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
นอนดูวิวกับป้าป๋า
อุ้ยจ้า อุ้ยจ้า อุ้ยจ้าเอาอีกแล้ว
ว่า02หมดจ้ะแม่แม่ แต่ดูที่หน้าพาวได้นะคะ02คือสีนี้02คือสีนี้ค่ะ อันนี้01 02 01ก็ใช้ได้นะคะ01อะ เซรั่มช่วยเรื่องอะไรบ้าง
จุกคู่ใจ
จุกคู่ใจชอบมากอันนี้ ปักตะกร้าน้องนช่าหน่อย มีขายไหมน้องนช่า
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียวเลยนะคะ
ขายไปนี่ จะอยู่ยังไงเนี่ย
ขายไปป้าป๋าอยู่ไม่ไหวเลย
อยู่ยังไงเนี่ย
ทำไมให้ดูดจุ๊บปลอมไว้จังเดี๋ยวติดนะคะ ถ้าไม่ดูดก็ร้องไห้เลยแม่ แอ้เลยดังทั้งบ้านเลยสะเทือนเลย หลังคาถล่มเลย <laughs> ร้องไห้เสียงดังแบบหลังคาถล่มเลยอะ ถ้าไม่ได้จุ๊บปลอมนะคะ
จุกคู่ใจ
ไม่กินจุ๊บแม่ก็ต้องกินจุ๊บปลอมนะคะเลือกเอา
กินจุ๊บแม่ออกกล้องมันก็จะดูยังไงเนี่ย
ใช่ ใช่ไหมคะ
ง่วงแล้วเนี่ยเขาง่วงแล้ว
เขาง่วงแล้ว
ง่วงแล้วเขากำลังจะแบบ กำลังแบบดูวิวแล้วก็เดี๋ยวจะนอนแล้ว ปักกระลับปั๊บปั๊บ
น้ำนมเยอะค่ะ ปั๊มไม่ตกรอบก็น้ำนมมาเยอะมากค่ะ น้ำนมมาถือว่าเยอะปะคน1เดือนประมาณ4ออนเอง4ออนก็ลูกพอกินต่อมื้อต่อมื้อ โปรเซรั่มมีถึงวันไหนนะคะมีเฉพาะในไลฟ์นะคะ ปั๊มแช่ฟรีซไว้ใช่ มีพี่เลี้ยงค่ะ มี กดแล้ว2ตะกร้าชำระเงินแล้วขอบคุณค่ะ เพื่อนนะชาขอบคุณนะคะ
ต้องอาบน้ำแล้ว ต้องอาบน้ำแล้วป้าต้องมาอาบน้ำให้
จะอาบน้ำอีกแล้วเหรอคะ ป้าป๋าชิลมากนะคะเนี่ย
นะ
ชิลนอนชิลเลยนะคะป้าป๋า
ต้องนอนท่านี้นะชอบ ถ้านอนบนตัวแล้วก็เอ้ยอย่า นี่คือท่าออเดอร์มาสิออเดอร์มาสิอย่างนี้
ออเดอร์ คนละเดอร์ค่ะ
อาบน้ำไหมครับ หมายถึงนาชา
ยังไหม
ค่ะ
นาชาต้องอาบน้ำไหมเอาละ
เออพ่อจ๋าเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ กินตรงนี้แหละ
เลย
มา
ตรงไหนคะ
ตรงนี้เลย ซื้อยาประสาทน้ำนมตาแม่เลื่อนมากิน
ไปเลย ไปเลย
ตามแม่เลื่อน
แม่เลื่อนคือใคร
มันเป็นห่อสีฟ้าสี่เหลี่ยม
ขอบคุณครับ
ร้อนนะ
อุ้ย
จานลองไหม
ร้อน ตอนนี้มีแบบนวดเปิดท่อน้ำนมกับพี่หนู แล้วก็มีกินแบบ supplement แล้วก็น้ำหัวปีอะทุกคน
กินหรือเปล่า supplement อะไม่เห็นกินเลยฮิโม
กิน โปรมัม เนี่ยเป็นโปรโมทให้เขาอีกแล้ว
จะเอาน้ำเปล่าหรือเอาหัวปีคะ
เอาหัวปีก็ได้ค่ะ หยิบมาถูกแบรนด์นะ Milk Plus and More นะ Milk Plus and More เด้อ